รู้ไหมว่าทุกวันนี้คนไทยอายุ 60 ปีขึ้นไป มีโอกาสเป็นสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า เมื่อเทียบกับ 20 ปีที่แล้ว และสาเหตุส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่เราคิดว่าเป็นเรื่องปกติ วันนี้มาแชร์ 7 พฤติกรรมที่ทำลายสมองโดยไม่รู้ตัว และวิธีแก้ไขที่ปฏิบัติได้จริงในบ้านเรา พฤติกรรมที่ 1 นอนดึกหรือนอนไม่พอ หลายคนคิดว่านอนน้อยไม่เป็นไร แต่ความจริงแล้วเมื่อเรานอนไม่ครบ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน สมองจะไม่มีเวลาขจัดสารพิษออกไป เหมือนบ้านที่ไม่ได้กวาดนานๆ ฝุ่นจะสะสมจนเต็มไปหมด วิธีแก้ไขง่ายๆ คือ ตั้งเวลานอนให้เหมือนกันทุกวัน แม้ในวันหยุด ก่อนนอน1ชั่วโมง ให้หยุดดูโทรศัพท์ เปลี่ยนมาฟังเพลงเบาๆ หรืออ่านหนังสือธรรมะ พฤติกรรมที่ 2 กินอาหารหวานจัดเป็นประจำ น้ำตาลที่มากเกินไป โดยเฉพาะในขนมไทย เครื่องดื่มหวานจะทำให้เกิดการอักเสบในสมอง เหมือนไฟที่ไหม้ช้าๆ ทำลายเซลล์ประสาทไปทีละนิด ลองเปลี่ยนจากน้ำหวานมาดื่มน้ำใบเตย น้ำใบบัวบก หรือชาจีนแทน ถ้าอยากกินของหวาน เปลี่ยนจากขนมอบมากินกล้วยหอม ส้มโอ หรือฝรั่งแทน พฤติกรรมที่ 3 นั่งนานเกินไปไม่ออกกำลังกาย การนั่งเป็นชั่วโมงต่อเนื่อง จะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองช้าลง เซลล์สมองได้รับออกซิเจนไม่พอ ค่อยๆ เสื่อมโทรมลง ไม่จำเป็นต้องไปฟิตเนส แค่เดินเร็วๆ รอบบ้าน 20-30 นาที หลังอาหารเย็น หรือทำการบ้าน ปลูกผัก รดน้ำต้นไม้ก็ช่วยได้แล้ว พฤติกรรมที่ 4 เครียดมากแต่ไม่ปล่อยวาง ความเครียดที่สะสมจะปล่อยฮอร์โมนที่ทำลายเซลล์สมอง เป็นพิษต่อความจำและการเรียนรู้ เหมือนน้ำกรดที่กัดกร่อนโลหะ วิธีคลายเครียดแบบคนไทยคือ ไปวัด นั่งสมาธิ 10-15 นาที หรือฟังเทศน์ยามเย็น พูดคุยกับเพื่อนสมัยเด็ก หัวเราะกันให้ได้วันละครั้ง พฤติกรรมที่ 5 ไม่ยอมเรียนรู้สิ่งใหม่ สมองเหมือนกล้ามเนื้อ ถ้าไม่ใช้จะฝ่อ การทำแต่กิจกรรมเดิมๆทุกวัน จะทำให้สมองขาดการกระตุ้น เซลล์ประสาทไม่สร้างเส้นทางใหม่ ลองหาอะไรทำใหม่ๆ เช่น เรียนใช้ไลน์ Facebook ฝึกทำอาหารจานใหม่ เรียนจีบใส่ดอกไม้ หรือร้องเพลงลูกทุ่งเพลงใหม่ พฤติกรรมที่ 6 กินอาหารจืดชืดไร้รสชาติ ขาดเครื่องเทศ สมุนไพร ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ จะทำให้สมองขาดการปกป้อง เหมือนบ้านที่ไม่มีรั้ว โจรจะเข้ามาทำร้ายได้ง่าย เพิ่มขิง ขมิ้น กระเทียม หอมแดงในอาหารทุกมื้อ ดื่มน้ำมะนาวผสมเกลือป่นตอนเช้า กินผักพื้นบ้าน เช่น ผักบุ้งจีน ตำลึง ผักกาดหอม พฤติกรรมที่ 7 แยกตัวไม่พูดคุยกับใคร การอยู่คนเดียวไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น จะทำให้สมองขาดการใช้งาน ภาษา ความจำ การคิดวิเคราะห์ จะเสื่อมลงเร็วมาก หาเวลาคุยกับเพื่อนบ้าน ลูกหลาน ไปร่วมกิจกรรมที่วัด ตลาด หรือศูนย์ผู้สูงอายุ เล่นหมากรุก ไพ่รัมมี่กับเพื่อนๆ สรุปง่ายๆที่จำได้ จำไว้ว่า นอนให้พอ กินให้หลากหลาย เคลื่อนไหวร่างกาย เรียนรู้สิ่งใหม่ คลายเครียด และคุยกับคนอื่น 7 เรื่องนี้ถ้าเปลี่ยนได้แค่ 3-4 อย่าง ก็จะช่วยรักษาสมองให้แข็งแรง และลดโอกาสเสื่อมลงได้มาก ที่สำคัญเริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆก่อน อย่าเปลี่ยนทั้งหมดพร้อมกัน เพราะจะทำไม่ได้ ทำทีละอย่าง ช้าๆ แต่สม่ำเสมอ ลองคิดดูว่าจาก 7 พฤติกรรมนี้ เพื่อนๆอยากเปลี่ยนอะไรก่อน คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันนะ หรือถ้าใครมีเทคนิคดีๆ มาแบ่งปันกันด้วย